เอามึงอ่ะดีใจค่ะเท่าไหร่คะเรียกเท่าไหร่คะเพื่อน พี่อ้อพี่อ้อตื่นได้แล้ว ตี 4แล้วเดี๋ยวตกเครื่องนะ เร็วอาบน้ำ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เตรียมตัวไปไทเปกันแล้วนะคะ ก็บินตั้งแต่เช้าเลยรอบ flight 7:45 นาทีเดี๋ยวจะรอเพื่อนสาวอีกหนึ่งคนนะคะ แต่ตอนนี้เห็นคิวเยอะมากไม่แน่ใจว่าไป flight เดียวกับเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เตรียมตัวบินแล้วนะคะ ทริปนี้เราจะไปกันที่ไต้หวันนะคะ เวลาทั้งหมด 10 วันด้วยกัน เดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นเครื่องแล้ว แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ไต้หวันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หน่อยก็มาถึงที่ประเทศ ไต้หวันแล้วนะคะ ก็อยู่ที่สนามบินเถาหยวนนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ มาถึงสนามบินปุ๊บหน่อยก็จะมาซื้อซิมการ์ดก่อนเลยนะคะ ก็จะมีซิมการ์ดให้เราได้เลือกเนี่ยหลายแบบนะคะ จะดูเป็น 3 วัน 5 วัน 7 วันอะไรก็ตามแต่ได้หมด ก็ไปซื้อซิมกันก่อนก่อนที่จะไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเช็คอินกันประมาณ4โมงเย็นด้วยที่เป็นเวลาเช็คอิน เพราะฉะนั้นต้องหาที่ drop กระเป๋า แล้วก็ถึงจะไปหาที่นั่งกินข้าวอะไรก่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหน่อยก็มาถึงที่สนามบินนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปที่โรงแรมนะคะ ซึ่งเราจะเดินทางโดย MRT นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะไปหาร้านอาหารทานกันก่อน เพราะว่าเวลาเช็คอินเนี่ยเวลาเช็คอินอยู่ที่ประมาณ4โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นการเดินทางได้ 2 แบบก็คือนั่งแท็กซี่ก็ได้ก็จะประมาณ1ชั่วโมง หรือถ้านั่งรถ MRT ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เรากับเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจกันว่าเราจะไป MRT กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนแล้วกันเนาะ ทัวร์ ปวดหลังนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินก่อนค่ะ ในที่สุดนะคะ เราก็มาหาข้าวเจอแล้วเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้หิวกันมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ food stall หรือว่า food court ทุกคนตอนนี้นะคะหน่อยก็ทานข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็อยู่ที่สนามบินไต้หวันเชื่อไหมเพื่อนๆว่ายังไม่ได้ไปไหน 3 ชั่วโมงอะอยู่ที่สนามบินกับการกินข้าวแล้วก็เดินเรื่อยเปื่อยเละเทะซื้อขนมนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะมาบอกนิดนึงว่าที่ไต้หวันเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Lucky Land คือเป็นเมืองของความโชคดีนะคะ ก็จะมีแบบจับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นรางวัลที่เขาจะแจกให้นะคะ ก็คือเป็น ไต้หวัน Lucky Land นะคะ เราก็มีการลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะมา 1 วันมีการลงทะเบียนผ่านทาง เว็บไซต์ของเขานะคะ เขาก็จะให้ QR code แบบนี้มา ซึ่งจะเป็นเงินรางวัลมูลค่าเนี่ยประมาณ 5,000 บาทนะคะ ถ้าได้มาก็ถือว่าเป็นค่าข้าวค่ากินอย่างทริปนี้หน่อยมากันทั้งหมด 4 คนนะคะ <laughs> ก็มีหน่อยนะคะ มีน้องเอลี่นะคะ แล้วก็ มีน้องเอลี่ มีคุณแม่ มีคุณพี่อ้อนะคะ 4 คนเราก็คิดว่าถ้าเรามีโอกาสโชคดีได้ถึง 4 คนเราก็ได้ 20,000 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแถวกันค่ะ นี่คือแถวนะคะที่เราต้องมาต่อแถวนะคะ เพื่อมาจับ lucky draw ไต้หวัน Lucky Land นะคะ แจกเงิน 5,000 บาทในการท่องเที่ยวนะคะ คือเพื่อนๆสามารถลงทะเบียนจากที่ไทยก่อนได้เลยก่อนเดินทางอย่างน้อย 1 วันนะคะ เพื่อที่จะมารับเงินรางวัลตัวนี้เนี่ยให้เราได้ไปใช้จ่ายช้อปปิ้งนะคะ เราก็จะรับเป็นแบบ e-ticket จะได้เอามาช้อปปิ้งได้นะคะ นี่ค่ะ แถวยาวมาก แต่เราก็ รอได้นะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆคือเป็นเขาเรียกว่าการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สุดยอดมากๆทำให้ช่วงที่หน่อยมาไต้หวันรอบนี้เนี่ยโอ้โหคนแบบมาเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ผ่าน immigration มาจนถึงข้างในเนี่ย เป็นลูกเป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวก็เยอะนะคะ หรือว่าจะเป็น คนไทยเองเนี่ยก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีในหมู่เรา4คนนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาเข้าแถวใกล้จะถึงคิวของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ lucky draw 5,000 หรือเปล่า แล้วคิดว่าจะได้ไหมเอลี่
ไม่แน่
ไม่แน่ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆทุกคนว่าเราจะได้ 5,000 บาทเอาไว้ช้อปปิ้งหรือเปล่า เอามาสแกนแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ นี่ค่ะ ก็ไปรับนะคะ หลังจากสแกนเสร็จเราก็จะรู้เลยว่าเราจะได้รางวัล 5,000 บาทหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวไต้หวันช่วงนี้ก็อย่าลืม ลองลงทะเบียนกันดูนะคะ อาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลก็ได้ เพื่อนๆสรุปนะคะ คือเราอ่ะนั่งรถใช่ไหมรถไฟ นั่งเครื่องมาลงที่ไทเปแล้วเราก็นั่งต่อรถ เป็นรถไฟใต้ดินนะคะMRT จากที่สนามบินเนี่ย ต้องมาต่อเป็นแบบที่สายไทเป station แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ถึงที่พักเลยเกือบจะ6 โมงแล้วนะคะ เนื่องมาจากว่าเราเดินผ่านมา แล้วเราเจอ สิ่งนี้ คือในชีวิตจะไม่จริงจังอะไรเท่าขนาดนี้เลยอะ ให้ตายเถอะพระเจ้าช่วย เป็นสิ่งที่เขาจริงจังกันมากเลยนะคะคือบอกเลยว่าเพื่อนๆหน่อยจริงจังกับการหยอดตุ๊กตามากๆ ถึงขั้นขนาดพกถุงมาเพราะเขาบอกว่าที่ไต้หวันเนี่ยตุ๊กตามันคีบง่ายมากๆทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักนะคะ ที่ไทเปกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่พักหน้าตาแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะแต่กี้ จะบอกว่ากว่าเราจะได้หากุญแจห้องเจอเนื่องจากว่ามันจะเป็นแบบการเช็คอินออนไลน์นะคะ ก็จะยุ่งยากวุ่นวายนิดนึง เดี๋ยวมาทักทายห้องเพื่อนสาวก่อน เปิดได้ไหมเพื่อน อันนี้มาดูห้องเพื่อนสาว อีกห้องหนึ่งก่อน สองห้องคือจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ห้องนี้ก็จะน่ารักอีกแบบหนึ่ง โอเค เต็มตัว พักก่อนครึ่งชั่วโมงค่อยออกแล้วกัน
เดี๋ยวไปชมด้วย
30 นาทีนะคะ แล้วก็อีกห้อง
สวยมาก
แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องใหม่กับพี่อ้อนะคะ ห้องดีนะ คืนหนึ่งประมาณ 2,000 น่ารักอยู่ วันนี้เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากเพื่อนๆ ยาวนานมากจริงๆคือแบบโอ้โห ตั้งแต่เช้าตื่นตี 4นะคะ แล้วก็มาต่อกันด้วยคือเดินกินเล่นตลอดทางเลยคือจากสนามบินน่ะ จริงๆมันใช้เวลาไม่นานนะที่มาที่พักแต่เราแบบกินเวลาไปครึ่งวันจนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มแล้วนะคะ แต่โชคดีที่ที่พักของเราอ่ะมันใกล้แบบสตรีทฟู้ดถนนคนเดินเดี๋ยวเราจะพักกันประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะออกไปหาอะไรกินกันทานกันคืนนี้นะคะเพื่อนๆเหนื่อยมาก แต่ก็สนุกมากจ้ะ
ราเมงราเมงเดินดูกันเดินดูกัน
เออมีหลายร้านนะร้านอันนี้ร้านเกี๊ยว คนกินโคตรเยอะเลยอ่ะ สองร้านประจันบานกัน เฮ้ยของกินเยอะมากเลยอ่ะ คือหน่อยจะบอกนะคะเพื่อนๆไต้หวันเนี่ยมันเป็นสวรรค์ของนักกินนักชิมมากๆเลย ใครที่แบบเป็นคนชอบกินอ่ะ คือขากินอ่ะต้องมาไต้หวัน เพราะว่าจะรู้สึกถึงความแบบคุ้มค่ามากๆนะคะ ของกินคือจะเยอะมากมีให้เลือกแบบ แน่นๆจุกๆนะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดย่างนะคะไม่รู้เขาปิ้งอะไรอ่ะมันมีหลายแบบมากเลยอ่ะ นั่นน่ะเขาปิ้งอะไรอ่ะ มันคือแปลกอ่ะ เนี่ยไอ้ที่เขาใส่ถุงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ อันละ200เลยเหรอ
พูดเป็นเล่นไป
เอาดีๆ จริง
ไม่หน่อยหน่อย200เลยเหรอ
เขาเห็นเขายื่นเป็น100 2ใบ นี่มันคืออะไรอ่ะอ๋อมะเขือเทศใส่บ๊วย อันนี้ดีกว่า ซื้อกล่องหนึ่งค่ะ เราจะซื้อผลไม้กินนะคะเพื่อนๆ อ่ะเอลี่ อันนี้มีเนื้อด้วยนะ เป็นหม่าล่านะคะ วางขนาดนี้ต้องขายเยอะขนาดไหน
ไม่มีไส้กรอก
ต้องรอคิวนะคะทุกคนแบบว่าเยอะมากเชียวแหละ อลังการสุด ยิ่งใหญ่จริง ตอนนี้กำลังรอกะละมัง <laughs> ใจจดใจจ่อก็คือแบบอยากจะกินปิ้งย่างแบบหม่าล่า
ไหนหยิบอันนั้นให้พี่อันหนึ่งได้ป่ะ
เป็นแป้งๆใช่ไหม
ใช่แป้งป่ะเหมือนไอ้นี่ป่ะ
ชิงเจียวลิงกัมเบะแป้ง เต้าหู้ เหมือนเต้าหู้อะไรสักอย่าง อันเนี้ยของกูกูเอาแน่นอน มาอะไรเนี่ย ไม่เอาอันนี้
อันนี้พี่กลัวเขาย่างไม่
อันนี้
เฮ้ยเต้าหู้ เดี๋ยวรีบ
เออใช่ป่ะเนี่ยเมื่อกี้กูก็อยากกินฟองเต้าหู้ป่ะ
ใช่ฟองเต้าหู้น่าจะอร่อย
มึงเอาอะไร เดี๋ยวรีบขับไปหน่อย
กูว่าของกูแพงแน่นอน กูเลยแยกเลย
แปลว่าอะไรวะ เขาบอกไม่ให้ขายพวกนี้
เราก็มาเจอร้านขายเกี๊ยวนะคะ แล้วก็ขายแบบคล้ายๆเขาเรียกอะไรแล้วนะ เสี่ยวหลงเปาอ่ะ น่ากินมาก จะเป็นแบบนี้จะไหนถ่ายให้ดูนะคะ ก็พยายามหาที่นั่งเพราะว่าเป็นสตรีทฟู้ดนี่คือจะหาที่นั่งยากมากๆ คนแบบจะเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆ จะเป็นตัวเกี๊ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆแบบเซียวลังเป้าแบบนี้นะคะทุกคน น่าทานมากเลย เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านลอตโต้นะคะ มาขูดกันสุดพลังก็โดนกันไป2คนนะคะ ไม่ได้ได้นะเสีย
มีหัวมังกรด้วย
สามละ
Dragon, 100. See this one?
อ๋อ
Dragon,
เย่
100.
อืม
100.
อ๋อ she get 100 บาท
Which one?
right
ได้หนัง
ดีใจด้วย
อันไหน dragon
You can see this.
100 อ๋อ
You see the machine?
Can I take a picture?
Yeah.
นี่คือเขาได้นะคะ ได้มังกร100นั่นแหละไอ้ไม่เข้าใจนั่นแหละแต่ได้
You see the machine?
มึงขูดขูดขูดใช่ไหมถ้ามึงได้หัวมังกรคือมึงได้ เงิน
See this one? This one?
This one. เฮ้ยเฮ้ยพ่อมองก่อน
โอ้ยได้ตังค์ไว้
เรียกอะไรอ่ะ
ร้อยก็คือนะ พี่ทำไมพี่ต้องจริงจังขนาดเนี้ย ขัดอะไรอ่ะ
ขัดลาบ กำลังขัดลาบอยู่
เฮ้ยหนูอยากเอาอีกไหมล่ะ
เพลินมาก
แมวปังปัง
200เอาของฉัน
กูว่าอีกใบหนึ่งมึงได้
จริงเหรอ
จริง
ไป ยังไง บิวกันไปบิวกันมา
ได้ชัวร์รอบเนี้ย
น้องอ้อไม่ได้
นี่เงิน200
เขาบอกว่าอย่าให้การพนันครอบงำนะคะ เด็กๆอย่าดูเยอะนะคะคลิปนี้ ได้800ซื้อ200นะคะ
นี่เท่าไหร่ของป้า
ซื้อ200ได้800คนเพื่อนๆน่ากลัวมากเลยอ่ะแบบทุกคนจริงจังกับชีวิตมากเลยอ่ะ
พอแล้ว
ทุกคนจริงจังมากอ่ะ
ได้ไหมมึงได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เห็นไหมเราดูไม่เป็นอ่ะเราไม่รู้หรอก ได้อ่ะเฮ้ยเอ็มได้เฮ้ย
คนเยอะมาก
น่าจะได้เยอะได้เลย ไปดูดิ
Here I have the 8. You get the money.
Yes.
You have 2, right?
อ่าฮะ Yes.
So 2, 2, 2, and then 25, 29, 25, 25.
อืม
มึงได้เยอะกว่ากูอีก
เท่าไหร่
มึงได้1,000วะ
Thank you ให้ take picture picture
เอามึงอ่ะดีใจค่ะเท่าไหร่คะได้เท่าไหร่คะเพื่อน
มือ
โอ้ย
บอกว่าเพื่อนสนุกกันมากทุกคนแบบจริงจังกันมากๆคือคงเป็นร้านที่เราจะมาอีกแน่ๆเลยร้านเนี้ยจริงๆนะทุกคน ตอนนี้ทุกคนตอนนี้ไหนมาอยู่ในเซเว่นนะคะเรามาเจอนมน่ากินมากเลยนมรสมะละกอ แล้วก็เป็นพวกแบบถั่วเหลืองแต่ว่าเดี๋ยวหน่อยจะซื้อนมมันนี้ไปกิน นมชินจัง เดี๋ยวจะไปลองกินดูว่ามันอร่อยหรือเปล่า
วิช คืออะไรวะ
ไหน
อาราบิก้า
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นนมของที่ไต้หวันชื่อดร.มิลเกอร์นะคะเดี๋ยวหน่อยจะซื้อไปกินวันพรุ่งนี้ตอนเช้า
เนี่ย